เห็นพี่น้องถามหาหลายครับ
เป็ดหน่อยกำลังกระพึ่งมาที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับผมครับต่างๆครับบรรยากาศ
บรรยากาศเป็นไงครับพี่น้อง
ทุกน้ำ
ตอนนี้น้องยังบอกยังบ่ทันได้เลยพี่น้องน้อง
น้อง
มีคิวแน่มีหนวดแน่น้อย
น้องกำลังยืนว่ามันเป็นอย่างนี้มาหอดขึ้นหยุมปันแดงไฟหัวจังมา
อย่าน้องกดกันไปลายพี่น้อง
คอนเทนต์คอนเทนต์
พี่น้องเอาเดี๋ยวนี่ผมไปดูคือยังหลักฐานเดี๋ยว
คอนเทนต์คอนเทนต์ผมเลยผ่านเลยบัด
ไอ้นี่ไปท้ายรถนั่นน่ะพี่น้องพี่
พี่น้องเป็นยังทุกอย่างก็สวัสดี
เอาครับพี่น้องเอาเอาเอาถือซะว่าทุกช่องนะครับมาถ่ายคลิปนับกันเพราะว่าพี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นอยากเห็น
พี่น้องอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากเห็นคักว่าสั้นน้องหลาล่ำละครมาสั้นบ่แม่น้องเอาออกมาไว้น้องเอาออกมาไว้เอาไว้นี่นะลูกเดี๋ยวแม่ไปเก็บ เดี๋ยวแม่จะเอาไปทิม
เออคอนเทนต์เท่าเลยว่ะเลยเนาะ
ไม่จาง
คอนเทนต์เอาเลยจางเลยคอนเทนต์เลย
ไปไหนโอ้ยกำลังเห็นแจก
คนก็สวยครับพี่น้องครับ
นะครับผม
ได้คือเขาเอาไปยังเอาต่อได้เลย
ตอนนี้ก็เอ้ยเป็ดหน่อยเพิ่งก็ได้มาหอดสำนักงานแล้ว
น้องหลารับละครมาหอดแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเฮาน้องสาวหลาเฮากำลังเขามาหาปูนะครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยผู้นี้คือไปไกลกูมูแล้วบัด
อยากจะไปใกล้หลายตัวโอ้ยคุณตาแหลกคุณตาดำเนี่ย
ก็ต้องญาติดอกถอดไล่แล้ว
เอา
ว่าเป็นแต่น้องยัน
ผู้ใดไม่แม่เกียร์นะแม่
น้องกำลังสิเรียนตอนนี้
คนเดียวกันนี่
ไม่ขีดหุ่นซ้ำเฉลี่ย
บ่ได้ดูดนี่มั้ย
สูงสูงซ้ำเฉลี่ย
ไม่ไม่รุ่นเดียวกัน
อันตัวได้จักปีหน้า
มันขีดไม่ได้ตำกันตำกัน
เดี๋ยวไปแจกไปนะลูกฮะเช่าสี่ปีก็ซ้ำกันเนาะ
คลิปนี้
ไม่ได้ดีพ่อ
เฮาเฮาเฮาสิเป็นหมูเป็ดเด้อเฮาเฮาสิเป็นหมูเป็ดเด้อ
โอ้เป็นหยังก่อน
หมูเป็ด
โตเป็นหยัง
น้องวันเป็นตายาน
เป็ดน้อยอันนี้
ฟังด้วยเป็นตายานคืออายเด้
ต้องญาติหรอก
ครับนี่
รุ่นเดียวกันจะว่าไอ้ที่ละวีว่าไอ้บ่ได้
เขาก็ให้เกียรติเรา
อันนี้เป็ดเทียบครับ
ไอ้หมายความว่าผู้ชาย
ผู้ชายเป็นตัวอ้ายดี
โซโลเซเลวันนี้ก็น้ำมันนี่ก็น้ำแข่งขัน
มีแต่ชุดของของ
ตอนนี้น้องกำลังอึ้ง
ได้เสียงออก เสียงออกคือผ่านแต่ว่าเสียงออกไหม
น้องกำลังอึ้งอยู่ว่าอะไรวะ
เออ
มาขอบมาเรามาบอกกูพอดี
เออมาบอกกูครับพี่น้อง
มาเยี่ยมสำนักงานมือแรก
แม่นแล้ว
พ่อพามา
เอาโอเค
พามาแม่พ่อ
ถือซะว่าเปิดตัวน้องๆทุกช่องของทีมงานเพชรลำเพื่อนนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากถามหยังจังว่ากันพี่น้องใจเย็นๆให้น้องเพิ่นจุดถูกบอกปูซะก่อนนะครับเออมาขอบปูก่อนตอนนี้น้องก็มาฮอดแล้วพวกยายบ้านครับพี่พอดเพิ่นก็ว่าให้ทีมงานมาท้ายได้เลยบาทนี่นะครับ เพื่อจะโปรโมทซอยกันนะครับให้น้องได้ออกทุกช่องทาง
ว่ามื้อนี้เบิดมือยังทำเลย
ช่องของพลคเรา
ครับผม
เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ
แล้วเบิดแล้วสู้อันสู้แนว
เออ
ครับ
กำลังดีกำลังดี
กำลังดีกำลังดีนะครับ อืมเอา
ว่านาปรงปูว่านาปรง
ล่ะคือบอลที่ให้มันดับเนี่ย
ดับไฟในลูก
ยังว่าเป็นเป็นจังไดคือ
นี่มันต้องหุงเงี้ยง
เออโอ้ย
นี่แหละ
หูคือความนะหูจะความอีหลี
ควบขึ้น
เฮาเคยหูจะความอีหลีเด้อเห็นบ่
บอกง่ายๆคือจะมันจังมันจังบ่เสียตา
ไปนำกัน
แม่น
ไม่ได้ท้ายเพิ่นดอก
เอาว่าให้มันดีมันก็ดีเลย
แม่นแม่นอยู่กับ
คนพุงนั่งว่ะ
อยู่กับบ่าเฮาเออ
บรรยากาศของยูทูบเบอร์ของกับช่องพ่อรพ่อครับ
คนนึงด้วยนี่
เป็นว่าการเฮ็ดหยัง
บอที่แรกว่ามาบ่มี
มาหาน้องมาหาน้อง
ที่แรกมีซีรีส์แหมบัดเกิด
นอนแต่รอนอนรอแม่
ผู้นั้นผู้นี้
มาที่นั่นคือบ่ได้ว่านั่งนี่
ซอยพอนี่ล่ะสถานที่หมองนี้คือ
อืม
นี่คือสำนักงานหมอลำเพชรลำเพื่อนของเฮา
อ่า
หมองพ่อกับแม่อยู่นี่ล่ะหมองสร้างหมองแปลงให้กับพี่ๆน้องๆเฮาคันว่าที่ให้ตัวให้น้องลูกสาวคำลานี่ล่ะ
อืม อืม อืม
หรือลาลำละคร
อืม
ลูกพ่อนี่ล่ะมีบ้านสายจวดกับแม่พ่อนี่
ครับ
สิพาพี่พาน้องเจริญรุ่งเรื่องกะสิพาสร้างผ้าแปลง
อืม
ผ้ามีเงินมีทองมีการมีงานกะ
โอเค
เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปกะให้มัน
ตรวจอย่างเดียวเด้อปูเด้อ
เอาจวดปูจวดจวด
จะเลื่อนรู้เรื่องตรวจอย่างเดียวแต่
จวดจวดเลย
มาหอดแล้วมาหอดแล้วมาหอดแล้ว
ขันว่าส่งขันว่าส่งมา
ส่งมาให้แล้ว
อืม
ครับมาบอกมากล่าวมาขอบมาเราปูแล้วล่ะจังไดกะมีแต่ให้มีแต่สิ่งดีๆกับเพชรลำเพื่อนตลอดไป
กล้องไหมขอสว่างกล้องไหมโอ้ตายเบิ่งกล้องก็
วันนี้พี่น้องก็ไล่สดเบิดเบือเลยวันนี้ว่าว่าท่านไล่พี่น้องเก็บ
โอ้ยหมื้อแรงบ่บ่บอกว่า FC ว่าโอ้ยไลฟ์สดร้องเพลงเลยว่ายอดวิวจะขึ้นคากแห้งเลยว่าซั่น
พี่น้องเก็บทองแล้วถาเบิ้งไล่สดมื้อเนี่ย
โอ้ยอีหลานะแห้งเลยอีหลา
ไล่สดจะให้น้องมาขายบัตรมาสั่นพี่น้องว่าที่ดันในห้องหาพัน
กำลังมาเทศคอนเทนต์
พันขึ้น
โอ้ยเป็นในบ้านเพื่อนว่าอาจจะเป็นหมื่นพุ่นล่ะช่องยา
เออ แม่
ให้รุ่นหมื่นพุ่นละว่าสั่น
ทั้งช่องยาสิรุ่นเป็นหมื่น
มาซอยพ่อสร้างสำนักงาน
เออ
มาซอยพ่อเอาที่ดินหมองนี้ให้มันเป็นแปลงของ
พ่อรพ่อหรือ
เพชรลำเพิ่น100%
อืม
มาซอยกันสร้างวงให้มันใหญ่มาซอยสร้างอยากให้มาคันว่า
แรกครับผม
ความฝันเป็นจริงก็อยากให้มาเฮ็ดสร้างแปลงมีโดมมีหยังก็คือ คือพี่น้องเฮานั่นล่ะ
พี่น้องรุ่นแห้งพี่น้องรุ่นแห้ง
พ่อก็อยู่กับแม่ก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะสร้างหัวก็สร้างอันนี้ล่ะสิมาสร้างซอยอีนี่ก็นี่ล่ะมาขอบมาเราปูแล้วให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขอให้ฝันเป็นจริง
ตอนนี้พี่น้องทางของเราแต่อันที่คนเป็นนักของกันทักมาถามลูกไล่คนว่าคนยังหักสมัครที่ว่าว่าอยากมาสมัครน้องว่า
เอาว่าขั้นตอนต่อไปลูกเนาะ
มาพอหวานพ่อชอบมาตามผมมาว่าส่วนภาคเช่าอยู่จังหวัดไทย
จมอย่างนี้
ว่าอันเว้าไป
โอ้ติเออเอาสนะว่าไปสนะเอาคนเจ้าคนบอกว่าได้มาท่า
เอาเขาว่าสิทายเธอนั่นล่ะเออวันสิวันเธอสิบ่ทันเขามาไงเสียเด้โอ้ย
คือบ่กวน
อันนี้เพื่อนเป็ดแล้วนี่
เพื่อนเปลี่ยนค่ะ
ครับพี่น้องครับ
อันนี้ปอบครับ
อันรุ่นเดียวกันนี่นั่งมีเจ้ามีข่อยมีนั่ง
มีการตัดกัน
อันมีโม่นี่รุ่นเดียวกัน
บอกไป
เอาอีนี่
ยูทูบ
หัวเพิ่นว่าเจ้าขึ้นหน้าเฒ่าแต่เพิ่น
สองพันห้าร้อยสี่สิบสองมัน
บ้านเขา
ยังไงเนี่ย
น้องได้
ไล่สดเลยบ่เนี่ย
บ่ครับถ่ายคลิป
โอ้ มาเป็นไล่สดเลย
รุ่นเดียวกันนี่นี่เป็นเพื่อนกันนะน่ะ
ถือว่ากับเป็นอีกหมู่บ้านหนึงยูทูบเบอร์กันแล้วยังน้อย
เอา
ครับผม
เอาเอาว่าจะไหนเป็ดใหญ่เนี่ย
น้อง
เป็ดใหญ่ว่าจะไหนเป็ดใหญ่เนี่ย
เป็นไงงอมแล้ว
เออสู่เป็ดหน่อยเด้อเป็ดใหญ่เป็ดโม่เป็ดโม่
พี่น้องในเบื้องในช่วงนี้คลิปนี้
ประเด็นเราสิไปจังไหนมาจังหยัง
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ